เรามาสาธิตเครื่องทำน้ำแข็งใสนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องทำน้ำแข็งใสของวาชิโน่นะครับ เป็นตัวเล็กนะครับ การทำงานง่ายๆของเราก็คือว่าจะมีอุปกรณ์ ข้างในจะเป็นใบมีดนะครับ แล้วก็นี่เป็นตัวสวิตช์ในการทำงานนะครับ เมื่อเราเสียบปลั๊กแล้วเราก็เปิดสวิตช์หลักก่อน เมื่อเราง้างไว้ก็จะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าเขามีตัว safety กันว่ามือเราเข้าไป ซึ่งเราจะใช้ที่ใช้คือน้ำแข็งหลอด ไม่ว่าจะเป็นหลอดเล็กหรือหลอดใหญ่นะครับ เราก็ ง่ายๆก็คือใส่น้ำแข็งเข้าไป เปิด การทำงานคือเปิดสวิตช์ไว้นะครับ แล้วเรากดลงเขาทำงานทันที เนี่ยก็อยู่ทำงานนะครับ นี่มันคือน้ำแข็งที่ได้ โอเค